ดี อีกเครื่องหนึ่งล่มไปซะแล้วนะครับเพราะเครื่องมันร้อน ก็ขอบคุณที่ติดตามแต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะทำอีกเครื่องหนึ่ง ก่อนอื่นนะครับขอเตือนนะครับเป็นคำเตือนครับใช้ ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับห้ามเล่นการพนันนะครับข้อมูลของผมเพื่อหา2บนเลขท้ายรางวัลที่1นะครับ ตัวที่เด่นที่สุดเมื่อสักครู่นะครับผมถ่ายทอดไปชุดหนึ่งไปแล้วปรากฏว่า มันหมุนติ้วติ้วอยู่นะครับตอนนี้ก็เลยเอาอีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายอีกทีนะ สองตัวบนที่ผมทำไว้นะครับในคลิป ที่1นะผมใช้สูตรนี้789012กับ56789เนี่ยมาจับได้25ชุดแล้วผมก็หา ตัวที่เด่นที่สุดมาได้อีก15ชุด นะฮะที่อธิบายไปในคลิปที่แล้วแต่ว่ามันล่มไป แล้วก็เนี้ยผมเอา เลขของผมนะครับคือ5432สูตรของผมเองคือ543เนี่ย5432เนี่ย10หน่วยบนนะมาตัดนะครับ พอตัดเลยจะได้เลขแค่นี้นะครับ11ชุด11ชุดที่เด่นๆไม่ใช่ครับ ขออภัยได้5ชุดก็คือ20 50 51 28นี่ครับ ในตัวที่เด่นๆ ได้มา5ชุด นะครับ แล้วก็มาหาเด่นอีกทีหนึ่ง ก็ปรากฏว่ามาได้2กับ8เด่นที่สุดคือ2กับ8ผมก็บอกเนี่ย2กับ8เด่นที่สุด นะคือใช้5432ของผมทำนะ แต่คราวนี้พอ54พอ เอามาเทียบกับชุดเต็มของผมนะเนี่ยชุดเต็ม เนี่ยชุดเต็ม3ตัวบนเต็มก็มาได้เลข420กับ428ที่เด่นที่สุดเนี่ยคัดจากนี้มาแล้วนะผมหาตัวเด่นที่สุดให้3ตัวบนนะ แล้วก็มาตัดกับ เลขของ เขาเรียกว่า110หน่วยบนคือเลขแต้มของบ้านนี้มีรักนะเนี่ยฮะซึ่งงวดที่แล้วหลุดเนี่ยงวดที่แล้วหลุดผมเชื่อว่าหลุดนี้งวดนี้จะมาคือ012 5679สังเกตดูนะฮะหลุดแล้วก็จะมา แต่อันนี้ตัดปรากฏว่าพอตัดเสร็จก็เหลือแค่420ตัวเดียวเพราะบวกกันได้6เห็นไหม ได้6 428แต้ม8ไอ้แต้ม4ไม่มีคือเด่นที่สุดตัวนี้แต่ อาจจะไม่มาก็ได้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยเอา4แต้มนี้มาตัดตัวนี้ทีนี้ แต้มบ้านนี้มีรักเนี่ยที่หลุดเริ่มมาตัดชุดเต็มของผมซึ่งอยู่ในคลิป EP 3 EP 4ผมสรุปไว้ให้แล้ว ตัวสีแดงคือตัวที่เด่นที่สุดเนี่ยฮะตามแต้มตามโต๊ดที่เด่นที่สุด แล้วก็นี่คือโต๊ดรองแต่รองคือเลขรองแล้วพอผมตัดหาแต้มมานะครับอย่างเช่นเราไม่รวดเร็วนะเพราะว่ากลัวเครื่องมันล่มอีกนะครับขอบคุณดูหนึ่งท่าน ฮะ470แต้ม1ผมคัดมา460แต้ม8ไม่มี มี420เนี่ย420ก็ชนสักครู่เนี่ยเห็นไหม420แต้ม6มี450แต้ม9 379เนี่ยคัดมาแล้ว359เนี่ยชนกับน้องอุ๋งอิง แต่ปรากฏว่าแต้ม7หลายท่านก็ให้ดับไป ก็อย่าไปเชื่อนะแต่ไอ้เลขดับนะ แล้วก็478แต้ม9 485เนี่ยผมชอบนะ45แต้ม7ที่บอกมันติดดับ แล้วก็4278แต้ม7 268 268เนี่ยแต้ม6นี่แหละตัวที่ ผมหมายตาไว้เพราะว่า68วันนี้มันดังมากแล้วก็ชนกันหลายสำนักนะครับ ชนเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวผมให้ดูนะ28มันชน ใครบ้าง 28 28เห็นไหม2882แล้วก็มาดูของ คนโคราช ก็มี28เนี่ย28มันชนมากๆ ก็มีสิทธิ์นะเนี่ย28ดังนั้น แต้ม628เนี่ย หรือซื้อกลับก็คือ682ก็โอเคครับ268 68หรือ68เลยก็ได้ เนี่ย892ก็แต้ม9แล้วก็ในเลขรองเลขนี้บางทีไม่ใช่ไม่มานะเด่นก็จริงมาอาจจะมาตัวนี้ เนี่ยมาฝั่งสีน้ำเงิน วันนี้ผมทำเบิ้ลให้ด้วยนะแคปเอาไปเลยนะครับ เนี่ยเลขไหนที่น่าจะมาก็ดูเอาเองนะฮะ768ถ้าของน้องอิงก็คือ795นะวันนี้ถ้าจะซื้อ359กับ795แต่86มาก็คือตัวนี้นะครับ68มี4ตัวเนี่ย268 768 368 186ผมกลับให้ไปด้วย082นี่ก็น่าสน270 186นี้ เพราะว่ามีหลายสำนักว่า1เด่นนะก็186และแต้ม5เนี่ยแต้ม5เนี่ยมันเป็นแต้มที่เด่นที่สุดนะ เป็นแต้มที่เด่นที่สุดแต้ม110หน่วยที่เด่นที่สุดก็186นี่น่าสน นะครับ ถ้าเลขเบิ้ลก็คือวันนี้ซื้อ282 228 979นะครับเบิ้ล ผมทำให้ละเอียดแล้วงวดนี้ ดังนั้นถ้าคุณตัดสินใจจะซื้อเลขจริงๆให้ซื้อตัวนี้ นะครับ แล้วก็368ไหนอีกตัวหนึ่งที่ผม268เนี่ยครับ ซื้อ420 420 402แล้ว268 286หรือ628และ368 186นะครับ นี่แหละให้เล่นตัวนี้นะครับ2ตัวบนก็ที่ทำให้ดูมาสักครู่นะฮะ20บางคนบอกว่าผมตัดเลขนะย้อนมาดูวิธีเมื่อกี้ผมตัดเลขนะ ตัดยังไงทำไมผมถึงมั่นใจตัดก็เพราะว่าผมเอา801เนี่ยมาตัดเลยเท่านี้801นะผมจะเอาให้ดูนะ เนี่ย801มาจากไหนเข้ามาจากกิติเนี่ยฮะมี180อันนี้คือดาบเหล็กก็180อันนี้ก็180นี่ก็180มอง9มองข้าม9ไปก่อนอันนี้ก็เลขวิ่งของผมคือ8กับ0งวดนี้ คือกงให้8อันนี้ก็180อันนี้ก็180ของไก่ตัวรุ่งแม่นมาก เนี่ยครับของคุณยาย100%ทำไมว่า2820มีสิทธิ์มาก็ยังไง20 68 28เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้ก็แม่น18อันนี้ก็180มีติด5มา ห้ามเล่นการพนันอันนี้เขารวมให้แอดมุกรวมให้ก็มี1กับ8ผมก็เอาข้อมูลมาสักครู่เนี่ยนะไปถาม ผมจะมาตัดแต้มอีกทีหนึ่งก็คือ ไม่ให้โต๊ดครับนี่คือของอ่างชัยนาทครับเป็นโต๊ดที่วิ่งที่เข้าตลอดนะยังไม่เคยหลุด นั้นโต๊ดของอ่างชัยนาทมีอะไรบ้าง เนี่ยนะครับ ผมจะมาตัดให้นะครับ เพื่อว่าเด่นตัวไหน ว่าตัวที่เด่นที่สุดผมที่ให้ไปสักครู่นี้มันใช่ไหม420นี่ฮะมี02ฮะอ่างชัยนาทใช่ปะมี02แล้วนั้นตัวนี้เขียนเลยว่าชนอ่าง นะและ268ล่ะ268ก็มีเนี่ยฮะ82อันนี้ก็คือของอ่างเหมือนกันชนอ่าง และ368ล่ะก็มี83เนี่ยอ่าง186ก็มี18เนี่ยก็ชนของอ่างเหมือนกัน นะฮะ แล้วหน้า4ตัวนี้ ก็ ไม่รู้ละผมคิดว่า ถ้ามีทุนน้อยก็ซื้อตัวนี้นะคนที่ดูคลิปนะมี3ท่าน แล้วคอมเมนต์มาได้นะครับอยากจะรู้ว่าคือใคร ท่านคือใครใครคือท่าน แล้วก็บางคนขยันนะแคปเอาไว้นะเนี่ยของ โต๊ดอ่ะ โต๊ดของอ่างชัยนาท180เนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย270มีสิทธิ์มาไหมก็มีสิทธิ์นะเนี่ยเห็นไหม250ก็มีสิทธิ์082ก็มีสิทธิ์179ก็มี178มี970ก็มี971มี795 795เนี่ยไม่เห็นไหมไม่มี768 68มีไหม68นี่ไม่มี768 368อันนี้มี186อันนี้มี นะแล้วมาได้ดูตัวเด่นได้470เนี่ยมีอ่างชัยนาทนี่มีอยู่แล้ว นี่450 450นี่ก็มี379 79 379เนี่ยไม่เด่น359ก็ไม่เด่น478ล่ะ478มีเนี่ยครับ485มี278มีนี่ครับ82 268ก็มี892ก็มีเนี่ยที่ผมขีดไว้นี่มันชนกับ อ่างชัยนาทนะครับเนี่ยมาชนกับโต๊ะอ่างชัยนาทที่แม่นมีความแม่นยำสูงเดี๋ยวผมแคปมาให้ดูนิดเดียว ขอบคุณอาจารย์ม่อนครับที่รวบรวมมาให้นะครับ นั้นถ้าทุนมีทุนน้อยซื้อตัวนี้ เนี่ยทุนน้อยซื้อตัวนี้ข้างล่างเนี่ยแคปเอาไป ถ้ามีทุนมากก็เนี่ยที่เอาตามนี้แล้วก็ขีดไอ้ตัวที่ขีดเส้นใต้เนี่ยตึ๊ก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 เนี่ยที่ขีดเนี่ย ที่ขีดเครื่องหมายถูกอ่ะ268นี่ไม่ใช่ผิดนะนี่คือตัวเด่นเลยแหละเนี่ยฮะ20วันนี้นะ20บน68 86 02กลับไปด้วยเดี๋ยวไม่ชอบกลับ เนี่ยฮะ เด่นที่สุดแล้วที่คัดมาให้นะ ถ้ารองลงมาก็มาไล่ดูตัวไหนที่ทำเครื่องหมายถูกรองลงมาก็คือมี70 50 78 78ก็ชนกัน แล้วก็58 458นี่ ผมเล่นนะตัวนี้ผมบอกได้เลยแต่ว่า อาจจะมีข้อขัดแย้งอยู่หลายหลายสูตร แต่ก็จะเล่นไม่มาก78 68 92นี่ อันนี้คือนี่เด่น อันนี้คือรอง71มีไหมนี่มัน971อันนี้ไม่มี971ไม่มีเนาะตัวนี้ผิดไป ก็มี68มี86อ่ะมีแค่นี้เองนะ นี่ตัวนี้คือเด่นสุด2ตัวบน เนี่ยเด่นสุด2ตัวบนนี่คือเด่นรอง รอง2ตัวบนนะครับ วันนี้ผมบอกหมดเปลือกเลยนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วผมโมโหในเลขผมพลาดไปตัวเดียวผมให้908มันออก907นะฮะ งั้นงวดนี้ผมจะรอบคอบมากขึ้น ขอบคุณครับคุณวราเทพเนาะ รวยๆครับขอให้สมพรปากครับ <laughs> ถูกแน่นอนครับงวดนี้ ขอให้มีความเชื่อมั่น แล้วก็เมื่อเลขตัวนี้ที่ผมทำไว้แล้วนะผมจะมารวบรวมทีแล้วก็ทำเป็นตัว ที่สวยสละสวยวันนี้ลงอีกครั้งหนึ่งลงคลิปอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็ลงในกลุ่มใหม่นะกลุ่มเก่าไม่ลง ให้ดูเกษตรนากายานะของหนุ่มราชทีวี เนี่ย ใช้ตัวนี้เป็นตรวจสอบก็ได้นะ012นะครับ รู้สึกว่าเดินหน้ามาประมาณ10งวดแล้วก็ผิด1งวดนั้น012ผมเชื่อว่ามันมาอันนั้นน่ะเห็นปะ ตัวไหนที่มี012ล่ะ012ก็คือมี2มี2นี่ อันตัวที่เด่นที่สุดคือตัวนี้อีก1ปุ๊บ นี่ใช่ไหม เนี่ยเด่นที่สุดก็คือ86420เนี่ย ถ้า012นี่เข้ามา368ก็จะ นี่ไปลง ใช้ตรวจสอบได้ เพราะผมชอบวิธีการว่าเจ้าไหนมันแม่นผมเอาเจ้านั้นมาตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบด้วย อีกอันหนึ่งนะข้อมูลของชอนำชะชอนำ ใส่ไม่ว่างกันโอ้นี่ว่าอุตส่าห์ทำวันสงกรานต์แล้วนะ ไม่มีคนจะดูเลย อันนี้คือคัมภีร์นี่ก็หลุดยากนะครับนานๆหลุดที1349เห็นไหมเนี่ยคัมภีร์ ตัวนี้1349อันนี้ก็มีแต่ว่าเมื่อกี้ชนครั้งเดียว เนี่ย ตัวนี้ชน2ครั้งแล้วนะคัมภีร์นะ ตรวจสอบนะครับ เพราะของเขาแม่นไม่เคยหลุดจริงมันมีหลายอย่างที่จะมาให้ตรวจ นี่ชอนำชอการช่างไอ้ชอ ไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้คือเก่งลอตเตอรี่ เก่งลอตเตอรี่เห็นไหม268นี่ก็268อ่ะตัวที่เด่นที่สุดคือตัวนี้ อยู่ดีนะ420กับ186รู้ละเมื่อมันยังไม่ล่มผมก็จะหาข้อมูลให้คุณมั่นใจเพิ่มขึ้นอ้าวหวยสยาม อันนี้ก็แม่นมากเคยหลุดแล้วก็เข้า901เอ้ย9062เนี่ยอ่ะมีอีกแล้ว มี ชนกัน4ก็คือตัวนี้เห็นไหมเยอะแล้ว เอาตัวที่เด่นที่สุดมาไล่ให้ดูนะ ท่านจะได้โอ้มั่นใจถ้าถูกวันนี้เราก็จะเฮตรึมกันนะ คนที่ชมนะถ้าคนไม่ชมก็ไม่ได้ว่าอะไร อาจารย์วันชาติงวดที่แล้วน่าจะหลุด แต่งวดนี้เห็นป่ะ1380 1380เนี่ย1โอ้เข้าอีก ตัวนี้จะเด่นอยู่ดีครับอาจารย์วันชาติ นี่ผมหาชออยู่ไหนไม่รู้ จริงเซฟไปตั้งห่างแล้วมัน ลืม อยู่นี้หรือเปล่า เลขชอเลขชออ๋อนี่ไง1458นะชอเนี่ย ชอนำศักดิ์เนี่ยหลุดยากเหมือนกัน1458เอา14 8 8 8โอ้โหสุดท้ายแล้วก็คือตัวนี้เด่นสุด420กับ186เด้อ พี่น้อง เอาอะไรมาตรวจสอบเอาเนี่ยเลขล่วงหน้าอันนี้เลขล่วงหน้านะวันที่16นะเลขล่วงหน้าเขาทำพิมพ์ไว้ล่วงหน้าเป็นปีปฏิทินก็มีความแม่นยำของเขาเหมือนกัน156ตัวนี้เด่นที่สุดแหละครับเนี่ย156เป็นตัวนี้เด่น ถ้าตัวนี้นะ186เด่น ซื้อ186 286นี่แหละ268นี่แหละ อันนี้คือ อาจารย์เดียวที่ผมบอกว่ามั่นใจ890ใช้เลข890ตรวจสอบ นะฮะเลขชนกัน งวดที่แล้ว ไม่ชน ก็จับได้907 0กับ7มาเป็นโต๊ด แต่นี้วันนี้ชนทั้ง3ตัวเลยถ้าส่วน3ตัวก็คือนี่แหละ890มีครบเลยนะครับ มีอะไรที่ไม่มี890น้องไม่มีเพราะผมคัดแล้ว คัด เอาอะไรมาตรวจสอบอีก มันมีเลขลายมือนะ ตรวจสอบอ๋อ เนี่ย348เนี่ย348ที่ไม่หลุดเลยผมกลัวมันจะหลุดงวดนี้ แนวทาง348ก็คือเนี่ย348ก็เพิ่มไปอีก3เนี่ยครบเลยนะ สุดท้ายก็ตัวนี้เด่นอยู่ดีเนี่ย348แล้วก็มี369 369เนี่ยของ เด่น5ดาวหรือมาตามนัดงวดนี้ให้369แล้วก็มีความแม่นยำสูงเช่นกัน20กว่างวดผิดอยู่1งวดนะให้369เพราะ369ตัวไหนเด่นนี่ สุดท้ายตัวนี้เด่นกับเพื่อนนะ186 186เด้อเด่น ก็คือ6886อยู่ดีแต่ว่าอั้น ก็ให้มาซื้อ2ตัวแทนก็คือนี่ ไปซื้อ3ตัวแทนนะครับ268กับ186 68กลับเอา มีตัวไหนที่จะให้จะมาตรวจสอบอีก นี่ก็คือของคุณยาย 100% นะวันนี้ ให้0167 0167ก็ชนกันเหมือนครบทุกอันเลยเนี่ยทุกอันเลย อ๋อจะหล่นมาตกเฟรมไหม เครื่องนี้ไม่ล่มมีคนดู2ท่านโอ้ยขอบคุณมากครับ ผมยื้อได้นานเพราะอะไรเพราะว่าการที่ไลฟ์สดนานๆก็จะได้ชั่วโมง ได้ชั่วโมง 2,000 ชั่วโมงเอ้ย 4,000 ชั่วโมง แล้วก็ได้คนติดตาม 1,000 subscribe ก็จะได้ผ่านเกณฑ์นะพอจะเปิดรายได้ เดือนหนึ่งอาจจะได้100 200ค่าอินเทอร์เน็ต 4152นี่คือเขารวบมาให้เรานะขอแอดมุกเนาะ4152เห็นป่ะ4152ก็ตัวนี้เด่นอยู่ดีครับเนี่ย ตัวนี้เด่นอยู่ดี ตัว368ก็ไม่ค่อยเด่น มาตัวนี้ ก็คือเสือตกถังอันนี้ก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ยสึกผิด2งวดนะต้องคิดดูยาวเหยียดเนี่ยผิด0239ก็มีเนี่ยฮะ0239เห็นป่ะ สลับกันเลยนะเนี่ย420กับ18คู่ขี้กันเลยนั้นหวยนะครับหรือลอตเตอรี่หรืออะไรก็แต่อย่าไปเชื่อมั่นว่าต้องสูตรโน้นสูตรนี้อะไรนะครับเพราะว่ามันไม่แน่นอนนะครับ มันพลิกได้ทั้งหมด มันพลิกออกตัวไหนก็ได้เพราะเป็นการคาดคะเนที่มีหลักการนะครับ คนก็ฝันแม่นเห็นไหมฝันแม่นก็เข้าแต่งวดต่อมาจะไปเชื่อในประเภทฝันแม่นอย่างงวดอย่างนี้ งวดที่แล้วเข้า3ตัวงวดถัดมาผมเห็นหลุดทุกครั้งอ่ะ อ้าวอันนี้ผมมาดูเปรียบเทียบกับของ งวดที่แล้วของ แอดนภัสแจ่มจรัสศรีหลุดนะ หลุดแล้วมักจะมาผมก็มาดูของอาจารย์มันมี420มี268มี368 168ไหม อ่ะไปเร็วๆ420ไอ้ยาครับเห็นปะ ของแจ่มจรัสศรีของนภัสนะอาจารย์นภัสไม่มี420อ่ะไล่ไปดูที่มี268ไหม268นี่ครับนี่มี268นี่268ครับ นั่นน่ะ420ก็อาจจะหมดความมั่นใจลงไปนิดหนึ่งแหละเห็นปะล่ะครับมันไม่มีอะไรแน่นอน และ368ล่ะเนี่ย368ก็มีครับเนี่ย368 186ล่ะนี่เห็นปะ นี่ นั้นตัวที่ชนอาจารย์นภัสนะนี่ตัวนี้ เขียนพอผ่านพอสำเภาไว้นะเนี่ยเห็นปะ คุณก็ตัดสินใจเอาเองเพราะ อาจารย์นภัสไม่มีตัวนี้งวดที่แล้วหลุดไม่น่าจะหลุดงวดที่2นะ นั้น420อาจารย์นภัสไม่มี แล้วก็มีสูตรนี้ของอาจารย์สิทธิโชคนะดวงเศรษฐี อันนี้ก็แม่นเหมือนกันนะครับผมก็จะเลือกเอาตัวที่เขาแม่น อาจารย์สิทธิโชคนี่ งวดที่แล้วก็เข้านั้นผมหาดูว่า420มีไหม ก็ ช่วยหาหน่อยนะ420ไม่น่ามีนะ0ไหน0หลัก0อยู่ไหน เนี่ย0อยู่นี้ไม่มี0อยู่นี้ไม่มี มี450อ่ะ420มีเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะ420มีแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะมานะนิ้วชี้ของอาจารย์สิทธิโชคนะสอเสือนะ268ล่ะ268 โอ้หายากเหมือนกัน ผมหาไปแล้วแต่ผมลืมนี่ไง268มีนะ368ล่ะ368ก็มีครับนี่ฮะ368นภัส แล้วก็186 186อยู่ไหน มีหรือไม่186โอ้ หายากเหมือนกัน8668 186ไม่ได้268 186น่าจะไม่มี186นะสูตรแต่ละสูตรจะมาหาตัวเด่นให้แล้วนะ ไม่มี ดังนั้นก็คือ ตัวที่ชนกันคือ368เนี่ย อาจารย์ณภัทรกับอาจารย์สิทธิโชคเนี่ย368อันนี้ก็268ที่ชนกัน168ไม่มี เนี่ย368 268ชน168ไม่มีแล้วก็420แต่420ของอาจารย์ณภัทรไม่มี ตกเฟรมหรือเปล่าเนี่ย4186มีแต่อาจารย์นภัทรไม่มีของสิทธิโชคที่เขาแม่นนะ เอาง่ายๆนะเดี๋ยวไม่อยากจะหาเด่นที่สุดละคุณซื้อ4ตัวนี่แหละนั่นแหละ ซื้อ4ตัวเนี่ย ขอให้มันปังเถอะ ผมก็จะซื้อทุกตัวด้วยตัวละถ้าตัวที่ไม่เด่นอย่างพวกเนี้ยที่กากบาทก็อาจจะ10 บาทคูณ10 บาทไป ตัวนี้ก็อาจจะเป็น20 30 100ก็แล้วแต่มาดูอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยก็อาจจะหนักหน่อยเนี่ยพวกนี้จะหนักหน่อย ดังนั้น268มีภาษี 268กับ368แต่ว่าให้ดีก็คือมันอยู่ในกลุ่มสีแดงใช่ไหมคือ268ชนกันแล้วก็มีชนกับอ่างด้วยเนี่ย โอดอ่างอีกโอ้268มีสิทธิ์ละมั่งอันนี้268แต้มอะไรครับ268แต้ม6มีสิทธิ์ครับ ไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไร พูดอยู่คนเดียวเผื่อมีใครหลุดมาดู <laughs> ร้อนมาก มาดูข้อมูลของ รัฐบาลไทยของอาจารย์ อะไรมิสเตอร์บอลใช่ไหม ก็ผิดมาหลายงวดแล้วแต่ว่าเข้าบางทีก็ให้ตัววิ่งเนี่ยเข้าอย่างงวดแต่แล้วก็ให้ตัววิ่งเข้าแต่907ไม่เข้าแต่งวดนี้นะเห็นไหมครับมี386 386เห็นไหมครับ386ไหม เนี่ย386อาจารย์ให้386ให้486 486แต่ผมหลุดเฟรมไปทั้งที่กระเด็นเนี่ย386 460นะ มันมี396หลุด 496นี่ในพวกนี้แล้วนะ386เนี่ย386 68เนี่ยอันแน่นอน ล้าน%ให้วิ่ง6อ้าว สรุป อยากมีทุนน้อยจริงๆก็ซื้อตัวนี้เด้อ นะ มีทุนน้อยจริงๆก็ซื้อตัวนี้เนี่ยอ่ะ ผมตัดสินใจให้แล้วถ้าคุณอยากอะ ทุนน้อยเหลือเกินเขียนแบบนี้แหละมักจะแม่นไม่ต้องสวยมาก368 68 86อันถ้าจ่ายครึ่งก็ควรจะซื้อนะ อย่าไปขี้เหนียวครับ แต่ผมซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วผมซื้อเลข468 486นะ ไปเก็บไว้ไหนนี่ ผมซื้อ486เพราะว่า ตอนแรกคำนวณได้486แต่ตอนนี้มาคำนวณได้386เนี่ย486โอ้โห12ล้านด้วย ก็มี470มาจากไหนอันนี้คือ14นี่คือเลขล่างนะผมจะทำล่างก็ยังไม่มีเวลานะ เนี่ย9449เนี่ยก็คือล่าง9449 1441คือล่าง8668อัน ถ่ายทอดไปกี่นาทีแล้วเครื่องนี้ไม่ร้อน เครื่องนั้นต้องใส่หมุนติ้วคงจะ พอแล้วล่ะเอง จะทำอะไรให้ดูอีกแค่นี้ เซนจะดึดตึดตึง มาดู456 46นี่ก็แม่นแล้วก็หลุดมีบางเจ้าที่หลุดแล้วก็มาแต่งวดนี้มันชนกัน456 456เนี่ยเห็นปะ4ตัวเนี่ยคุณเล่นไปเลยครับ4 5 6มีทั้งหมดเลยมี4มี4มี4มี6มี6มี6เห็นปะ ดังนั้นอ่ะ ข้อมูลเสีย6เชื่อว่ามาของเขาเห็นปะ มั่นใจมากครับ4ตัวแคปไว้แคปไว้แคปไว้ ไม่แตกแล้ว ก่อนที่จะจบคลิปนะ ก็ฝากนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องพล ดลโชคพารวย59กด Subscribe อยู่ตรงนี้นะมันจะมีที่ว่ากดติดตามมันจะขึ้นว่าติดตามแล้วอย่าไปกดซ้ำสองนะกดซ้ำสองมันจะเป็นการลบ นั่นก็คือถ้าคุณกดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดถ้าคนยังไม่กดก็คือกดนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะมีข้อมูลใหม่มันจะเด้งมาหรือไม่แล้วก็ช่วยกดถูกใจอย่างคลิปเนี่ยกดถูกใจ ถ้าใครแชร์ให้ถูกวันที่1ใครแชร์เนี่ยซื้อเลขเนี่ยถูกวันที่1เด้อ ใครแชร์ให้ผมไปในกลุ่มต่างๆหรือในเฟซของคุณน่ะ นั่นแหละถูกวันที่1แน่ๆ แล้วก็ ก่อนอื่นก็เตือนครั้งสุดท้ายห้ามใช้เล่นการพนันนะครับซื้อลอตเตอรี่หารางวัลที่1เท่านั้น ก็จะได้หมดหนี้หมดสินกัน เนาะสวัสดีครับ เก็บตรงไหน FCG คือใคร ปิดตรงไหนวะเนี่ย ปิดคลิปนี่ผมงงจัง